เรายังได้
แม่ได้ยินอีกแล้ว เออ ทำไมได้ยินเสียงหึ่ง
คุณช่วยพี่เมลีหรือยัง ถ้าช่วยแล้วไปต่อคิวรับตั๋วซาลาเปาฟรี
เราทั้งรีทั้งทำพื้นที่โฆษณาไปเรียบร้อยแล้ว
เรารีพื้นที่โฆษณาของคุณไปเรียบร้อยแล้ว
ร่ำรวยโภชนาใช่ไหม พระรามสอง วันนี้มาเรามาแกะห่องแกะห่อแผ่นสามกัน
เย้ พี่เมย์บอกว่าพระรามสองปิดไปแล้ว
อ้าว
ตอนนี้พระรามสามนะฮะ
ไม่ยุ่ง ตอนนี้ห่างจากพระรามเดียวเองใกล้
เป็นช่วงโฆษณา
ๆตอนนี้ก็ไม่โดนภาษีอีกแล้ว
ชื่อเฟซมันเปลี่ยนไม่ได้เพราะคนไลค์เกินกี่ร้อยแล้ว
ตั้งแต่เปลี่ยนมาส่งด้วย option แบบใส่ห่อก็ไม่โดนภาษีอีกเลย
โอ้
นับเป็นเรื่องดี เพราะว่า เราโดนภาษีไปทีนึงแล้วรู้สึก สยอง เออ เสียงมาอีกแล้ว
อยู่ได้ยินเสียงไอ้ดีดังขึ้นมา
อืมเสียงวีวี
ถ้าป๋าอัดวิดีโอเราก็กินหนมไม่ได้ดิแย่จัง
อืม
กินสิ ปกติเสียงวีวีมันจะมาจากอะไรได้บ้างมาจาก ไมค์หอนไมค์เจ๊ง แล้วก
อืม็
เปิดลำโพงไว้สามอย่าง
อืม
เราเปิดลำโพงไว้นะ
เราเป็นไงบ้าง
อืม
อ่ะวีน้อยลงนะก็ยังโอ
เราใส่หูฟังนะ
น่าจะโอเคแล้วนะ เอ้ยแกะยากเย็น
ชเวน
ยังไม่ได้พีดอยเลย
เอ๊ะ
ครับแต่ปุยพีแล้วหรือยัง
ยังค่ะเรารอโอทีออกก่อน
แต่ปุย แต่ปุยพีสามกล่อง
ไม่ เอามาทำไมเยอะ
เก็บรักษาหนึ่งกล่องตั้งโชว์หนึ่งกล่อง
ๆเอ๊ะ
สำรองหนึ่งกล่อง เอ๊ะเปิดแล้ว
ไหน ว้าว
โอ้
ลินลินคาเบ
ลินหลัง แปลงร่างนี่เอง
ไหนไหนริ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 น
แต่จังมันไม่ขอแล้วอย่าลืมพูดด้วยนะ
ลินลินลิน โอเค
เอ๊ะทำไมลินมาเดียว
ปานะช้ำรัก
ปานาชำรัก
อยู่กับโคโทริช้ำรัก
แน่นอนว่าเจ๊ก็ช้ำรักจากแผ่นล่าสุดที่ออกมา
คนช้ำรักหมดเลยอ่ะไม่ใช่
ชำรักหมดเลยตายละ งั้นเปลี่ยนเอาโฮโนกะออกมาเอาเจ้ไปอยู่แพนตัมแทนได้ไหม
เออเนาะ น่าจะเหมาะกว่านะ
ไปชำรักกันอยู่ในนั้นเลยไป
อ่าแผ่นนี้มากับ
โฮโนกะนี่เหมือนอยู่คนละโลกกับทุกคนอ่ะ
เออ
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นกับคุณนะครับ
ก็ดูเพลงโฮโนกะดี
happy มากเลยอ่ะทั้งปั่นจักรยานทั้งหมุนเสา
เออ
อ่า
ไม่รู้แพนตั้มคนอื่นดิ
ก็ช้ำรักไง
ช้ำรักไงแอบรักเขาแล้วก็
แอบรักอีอเนโมเนะน่ะโหดร้ายสุดละ
นั่น heaven ก็เป็นสวรรค์อันโดดเดี่ยวอยู่คนเดียว my god
อืม
แผ่นสามก็มากับ
มากับ หนังสือ
หนังสือ
กระดา
แต่ด
ตายละ
พ่อแม่ลูก
าน
อ๋อ
กับช้ำรักสามคนนั้นไง
อ๋อกับอ๋อพ่อแม่ลูกกับอีกสามคนนั้นเล่มที่เหลือเป็นแก๊งช้ำรักใช่ไหม
เก่งช้ำรัก <laughs> ใช่ แล้ว ช่างน่าสะเทือนใจเหลือเกินค่ะ
ที่เรากำลัง capture ภาพด้วยนะ
แคปเลยเดี๋ยวเราจะอัพวิดีโอตามไปในภายหลัง
โอ้ เรากำลัง cap เล่นอยู่สนุกสนุก
เปิด
พี่เมย์บอกว่าตอนพี่อวดนมไม่เห็นแคปบ้างเลย
ฉันควรจะ cap สิ่งนั้นไหมเหรอ
เรายังแคปไว้เลยนะหน้าปานะอันนั้นอะ
จ้า
นับก่อนนะ
สะเทือนใจมากค่ะ
พระเจ้าช่วย
โอ้
โอ้
นี่มันหล่อมาก
ช่างหล่อเหลือเกินค่ะ
มันหล่อเหลือเกิน
ฉันหล่อเหลือเกินค่ะ
ก็สะเทือนใจเหลือเกินค่ะ ปานะของเราล่ะ พี่เมย์บอกว่านี่คือแฟนของแฟนพี่เมย์เองค่ะ
ของแฟนของแฟน
หล่อๆคนนั้น
แต่ว่า ลินเล่มนี้แบบว่าเคะมากอ่ะ
เค้กกว่าอูมิอ่ะ
เออ
ฮะ ลิงเขาก็เคโออยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ลินแต่ลินมันเคะมากเลยนะตั้งแต่เราเห็นครั้งแรกเราก็รู้สึกว่ามันเคะมากเลยอะ
แต่เราไม่นึกว่ามันจะเค้กอย่างนี้เว้ย
อะไรทำไมปุยไม่คิดอย่างนั้นนะพี่ออกจะคิดว่าแม่งเคะแบบเคะเหี้ยๆเลยอะ
จริงเหรอ
ตั้งแต่เห็นครั้งแรกคือแบบแม่งโคตรเคะเลยคนนี้
หายละ
คือดูลักษณะการพูดอะไรของลินแล้วมันแบบมันเคะอะ
เหรอ
เออจริงนะ
อื
คนลิปปี้ด้วยหรือเปล่าวะ
ม เนี่ยแหละ
ป่ากำลังอ่านอยู่ใช่ไหม
ไม่ฝากำลังเปิดทีละนิด
ปาดแปลใช่ไหม
ป่าแปล
ฮะโอ้ต้องให้แพตตี้แปลแล้วล่ะ
เย้
ไม่ใช่ละอ่านไม่ออก ถ้าไม่ใช่ไดอารี่หมอเราอ่านไม่ออกนะ
ที่ลำเอียงอ่ะ
เราไปจ้างโนซุงแปลหน้า10 บาทได้ไหม
นั่นสินะ
เย้
ไดอารี่
สินะ
จ้างแปลทุกสิ่งอัน
เห็นแก่ความเป็นติ่งลดราคาเหลือหน้าละ10 บาทได้ไหม
โอ้ตัวเล็กนั่นปีสามน่ารักจังเลย
โอ้
น่ารักจังเลย นี่เหมือนพ่อแม่พยายามจะจับลูกไงไม่รู้อะ
<laughs>
ก็ได้อยู่นะรู้สึกเอดีนี่จะมีครอบครัวเยอะนะ
เออ
อืมอือ
หลายใจ
อายาเสะซัง
อือคือ
ครอบครัวเยอะไง
เอลิหลายใจ
แย่จัง
เป็นฮาเลมอะเปิดฮาเลม
เอลิพูดกับอะไรก็อร่อย
เล็บชิ
สุด
ช่างมันคนช้ำรัก <laughs> ไม่ใช่
โอ้เห็นไหมลินแม่งเค้มาก
ๆลิง
ขนาดเค้ก
เคโอจริงๆด้วย
เคโอ
เค้กกว่าอูมิได้อะสุดยอดแล้วอะ
ทำให้อุ้มยังไม่เทได้ไม่ธรรมดานะ
ไม่ มันก็เหมือนแบบว่านี่ไงก็ลินเป็นรุ่นน้องปีหนึ่งไงพี่ๆก็ love love ไง
มันอุ้มท่านี้มันไม่แบบช่างน่าอายเหลือเกินค่ะเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ง่ายเลยค่ะ
ต้องไปอุ้มในที่แบบที่ลับ อย่างนี้ไม่ควรทำเป็นโจงแกล้งนะคะอย่างนี้
ถ้าพรุ่งนี้จะเป็นขนาดนั้นก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วค่ะ น่าอายเหลือเกินค่ะ
ผมนึกสภาพแล้ว
พี่เมย์มีส่วนร่วมแล้วเดี๋ยวจะอ่านที่พี่เมย์พูดให้ฟัง พี่เมย์บอกว่าเอลิมีหลายบ้าน
เราว่านะไอ้รูปต่อไปที่พวกเราจะเจอมันช่างดูน่าอายมากกว่านี้อ้าปีหนึ่
น่ารัก
ป่าจงเอาปีหนึ่งเข้ามาให้เราดู
เอาปีหนึ่งเข้ามาใกล้ๆค่ะ
เอาปีหนึ่งเข้ามาใกล้ๆค่ะ ช่างลำเอียงเหลือเกินค่ะ
น่ารักจังเลยค่ะ
ช่างน่ารักเหลือเกินค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ
คุณหนูนางฟ้าทำไมคะ ช่างน่ารักเหลือเกิน
ลำเอียงเนาะ
เนอะ
อ่ะ
อ่ะ รูปนี้มัน
สุดท้ายอุมิก็เคะจริงๆด้วย
อะไรอ่ะ
ช่างน่าอายเหลือเกินค่ะท่านี้
แค่น่าอายเหลือเกินค่ะ
ช่างน่าอายเหลือเกินค่ะ รับไม่ได้ค่ะ
เรียงลำดับก็จะเป็นเอลิอุมิลิน เอลิอยู่บนห่วงโซ่อาหารส่วนลินเป็นฐานข้างล่าง
พี่เมย์บอกว่าอุมิหน้าเหมือนจะโดนขืนข่ม
คืนคม
หืม
สุดยอดน่าอายเหลือเกินค่ะ
ช่างน่าอายเหลือเกินค่ะ บ้าเดี๋ยวเขาก็ไปไอไตโนแซมบ้ากัน
แซมบรา
แซมบ้า แซมบ้าลิป
ฮะแผ่นหน้าแล้วสินะ
แซมบรา
อย่างที่บอกเอาไว้ไง ฟลามิงโก้ฟาดกัน อย่างที่บอกเอาไว้อะลองจินตนาการภาพสิ เฮ้ย
น่ารักอ่ะ
ทำไมคนโฮลีนั่นคนโฮลีหรือเปล่า
ใช่โคโทริอยู่บนหัวอุมิอ่ะ
ขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
โคโทริ
คนโฮลี
กลายเป็นโคโทจิไปแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่โคโทจิค่ะ
คนโฮลี ช่างโหดร้ายเหลือเกินค่ะ
สรุปแล้วโคโทจิเป็น official จริงๆด้วย
ทำหน้าแบบ หน้าฟินหน้าหื่นหน้าไงหน้าไงไม่รู้อ่ะไอตัว
น้ำกิน น้ำหืน
แต่ปุยมองยังไงว่าเป็นหน้าอื่น
หน้ามันดูแบบเคลิ้มเคลิม หื่นหื่น
น้ำ
จินตนาการล้ำลึกเหลือเกิน
ฟินฟิน
ช่างโหดร้ายเหลือเกินทำไมทำกับคนโฮลีแบบนี้
ออกจะรักโคโทริ
อย่างที่บอกไงบอกแล้วถ้าลองนึกภาพมันก็จะมีโฮโนกะหมุนเสาใช่ไหมร้องเพลงมีความสุขของมันอะ ที่ทะเลอะ
อืม
มีความสุขอยู่คนเดียว
แล้วก็จะมีนิโคมากิกำลังทะเลาะกันอยู่เว้ย ว่าอย่า
สุรุ่ย
นี้สิอย่ามองว่าทางนี้มึงมองกูเหรออะไรอย่างงี้
ยกขาไม้ฟาดกันไหม
ยกขาไม้ฟาดกันเสร็จแล้วพอมองไปอีกนิดนึงคุณก็จะเห็นลินกำลัง miracle ลินลินอยู่
วิ่งเล่น
happy
แบบ
เสร็จแล้วก็จะเจออีกสองคนแซมบ้าอยู่
แซมบ้าขนนกอะ
แซมบ้าขนนกอ่ะแบบ
แบบข นนกยูงปูปู
เออ
บ้าบ้าจริง
ก็จะออกเป็นเรื่องราวดีๆนะ
คุณหยุ ดทำลายตัวละครเล็บไลท์ที่คุณรัก
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือแผ่นนนตันออกแล้วใช่ไหมเป็นสโนฮาเระปกเป็นสโนฮาเระ
ใช่
เออ
มีพอเลย
ทะเลแล้วมีหิมะตกอะ
เออเออจริงด้วยเนาะก็ดีเนาะ
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ เอ๊ะ
เอ๊ะ อะไรอ่ะอย่าทำร้ายภรรยาพี่ <laughs> พี่เมย์บอกอย่าทำร้ายภรรยาพี่
ที่ตัวเองบอกว่าจินตนาการนันโจซังใส่ชุดบิกินี่แซมบ้าขนฟูฟูไม่ใช่
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเอ๊ะอะไรนะเรามีภาพตอนแชงกรีล่าไว้เป็นนั่นแล้วเป็นมาตรฐาน
เออ
อย่า
ที่เลวร้าย
อย่าพูดถึงมันอีก
พอมีมาตรฐานที่เลวร้ายแล้วเราก็ไม่กลัวอะไรอีกต่อไปแล้ว
อืม
สถานที่เลวร้ายอ่ะพูดได้แบบ
เดี๋ยวเราจะเลือกชุดนั้นให้แฮปปุยเล่นนะถ้าได้เจอกัน
มันเลวร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากเห็นไหมล่ะ
เห็นไปแล้วไง
อยากเห็นแบบในเครื่องเลยไหมล่ะเดี๋ยวไว้เอาไปให้ดู
สะเทือนใจเหลือเกินค่ะ เฮ้
โตจินเกมไม่มีอะไรหรอก
เนาะแปโดดีกว่า แปโดไปด้วย โอ
นั่นสิ
้
อ่ะนิโกะตรงนั้นน่ารักนิโกะตอนเนี้ยน่ารัก
นั่นมันโทโนช็อต
แต่ลินเด่นกว่าเลยเสียใจด้วยนะนิโกะเลยไม่ได้มีปกแผ่นของตัวเอง
ลิ้นปานะ ลิ้นปานะตรงนั้น
อ่ะลินปานะตรงนั้น
สะเทือนใจเหลือเกินค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราเห็นหมอใส่ชุดสูททักซิโดอยู่ตรงนั้น
ตรงนี้
ห้าหนุ่มห้ามุมคุณชายจุฑาเทพค่ะ คุณชายจุฑาเทพห้าคนค่ะ
อะไรเนี่ย
เราตัดสินใจแล้วว่า เดี๋ยว ได้อะไรมาต้องเอามาแกะกล่องเป็นหมู่คณะ
เพื่อให้แพตตี้บรรยายใช่ไหม
เฮ้ยแพตตี้มันยาว
อะไรเหรอ
แต่ดีใจที่ เมคุงไม่ได้เข้ากลุ่มด้วยไม่งั้นมันเดี๋ยวจะติดเลทเดี๋ยวเด็กๆจะดูไม่ได้
เอ๊ะ
เห็นพี่เมย์พูดอย่างนั้นเหรอคิดถูกแล้วค่ะ
อืม
ให้เราบรรยาย
อันนี้ก็แบบเดิม
มีอะไรให้เราบรรยายเหรอ
โค้ด
ป่าจะเอาโค้ดเราใช่ไหมโค้ดวีต้า
การ์ด การ์ด
การ์ดลินช่างน่ารักเหลือเกินเลิฟก้า เมคุงออกจะใสใสใสไปทางไหนก็ไม่รู้อะ เราว่าค่าสีใสอาจจะเยอะเกินไปจนมันทะลักกลับไปทึบ
เอ๋
โค้ด SIF
แบบ รักอะ
โค้ดเกมวิต้า
ป่า จะให้โค้ดเราใช่ไหม
ไม่
เอาเหรอ
ช่างใจดีเหลือเกินค่ะ
แต่โค้ดวีต้าไม่ได้เล่นเราก็ไม่ได้เล่น
เห็นไหม เมคุงจะเปิดรายการวิทยุรีแลกซ์
รีแลก18ใช่ไหม
การ์ดไฟคอร์สให้มาสองใบ
ก็ถึงเวลาเดี๋ยวเราก็ เอาการ์ดที่ได้จากบีดีทั้งหมดอะไปเติมเสร็จแล้วก็เอาไปแข่งกับพวกเอมิซึน
ฮะ สรุปแล้ว
รายการไฟคอร์สไงที่เอมิซึนกับโซลามารูเป็นพิธีกรอะ แต่การจะได้ไปแข่งกับพวกนางนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเห็นว่าเซิร์ฟมันจะ
อ๋อ
lag มากในช่วงเวลาที่เปิดให้ access เข้าไป
อืม
เอ๊ะสุดท้ายสำหรับแผ่นนี้ก็คือ
ก็คือ
หนังสือพิมพ์
ยะให้เราเห็นหน้านิโกะ
ดูดูดูเราเห็นหน้านิโกะเหมือนกัน
เลิฟบูนิโก
ดูสิ
บางครั้งเราก็ชอบเผลอเรียกนิโกะเป็นโซลามารุทำยังไงดีอะ
โอปตี้ติ่งไงล่ะ
ชื่อไม่ได้จริงๆว่าเป็นติ่งยังไงล่ะ
น่ารักนะนิโกะนี้น่ารักนะพี่น้องมัน
น่ารักเนาะ
ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นมวลมหาโซลามารุรวมกันแล้ว
ดูดีอ่ะดิโกะรูปเนี้ย
นั่นสิ
ช่างประหยัดนักพากย์เหลือเกิน
แบ็คทูแดนซ่า แบ็คทูแดนซ่า
ไม่ให้นิโกะเอ้ยไม่ใช่ไม่ให้โซลาภาคแม่ก็
ไม่ให้
โอ <laughs> เคแล้วแหละถ้าภาคทั้งบ้านนะแบบ
ให้ทั้งบ้าน มันจะไม่ลงทุนเกินไปแล้ว สีช่องข้างๆลินน่ารักจังเลยอะไรอ่ะ
ลินแพ้ขนแมวเหรอรูปนั้นอะ
เรามองไม่เห็นน่ะ
เคยเห็นรูปเต็มเต็มเหมือนแบบลินอยากเล่นกับแมวแต่ เหมือนจะแพ้หรือเปล่า
เล่นไม่ได้เหรอ
จริงเหรอ
แต่เล่นไม่ได้อะเออ
น่าจะนะ
แพ้ขนแมวเปล่า
สงสัยเป็นแมวที่แพ้ขนแมว
แถมไม่ชอบปลาด้วยค่ะ
แต่ไม่ชอบปลา เรารู้สึก
ประหลาดแท้เด้อ
มากค่ะ ลินไม่ชอบกินปลาค่ะ พอกลับด้านมาอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวแผ่นเป็นปกลินมึงขึ้นรูปนิโกะใหญ่โตมาของเราเธอก็ลินล่ะ
อืม อุมิ
หรือลิน
อุมิ
อุมิค่ะ
ดีป่ะ
อุมิ
อุมิตรงนั้น
อุมิ
อุมิตรงนั้น อุม
มันิลินปานะนี่นะเอาปากกา
ไหนเอาจริงด้วยเอาปากกา ลินกอดตัวผู้นี่นา
อ่ะ นิโก้
นิโกะที่ก่อนที่มันจะทำท่าอัชราหนีจากวาชิวาชิ มันเป็น skill วาชิวาชิ
อุมิ
cancel อันนั้นนะ
แม้แต่อุมิ รูปนี้ก็ยังมาอยู่ในหนังสือพิมพ์
น่าสงสารเหลือเกินค่ะ ช่างน่าสงสารเหลือเกินค่ะ
แจ้งเกิดด้วยใบหน้าอย่างนี้
แจ้งเกิดนั่นเป็น
แต่เสียดายไม่มีของแถมอะไรแปลกๆอย่างสติกเกอร์หน้าอุมิประมาณนี้ติดมาให้สักเป็นแผงสัก20อันอะไรอย่างเงี้ย้
ไม่ดีมั ง
ก็ไปแปะ
น่าทำไปแจกตอนงานหนังสือเนาะเดี๋ยวแปะรอบบูธเลย
นั่นสิแบบเนี่ยทำ
เอาไหมเรามีกระดาษ
หน้าเนี้ยแล้วเราก็ปริ้นมา
สติกเกอร์ A4 นะ
ปริ้นมา
จะทำเหรอ
สติกเกอร์ขนาด A4 แล้วเราสามารถปริ้นอะไรลงไปก็ได้
ทำมาให้เราเดี๋ยวเราไปแปะรอบบูธเอง
อยากได้หน้าคนอื่นอีกไหมเอาหน้าประหลาดทุกคนเลยไหมไม่ใช่นะ
จะดีเหรอ
อ่ะหมดแล้วสำหรับแผ่นสาม
เดี๋ยวเราจะแคปรูปมากี่น่ารักน่ารักไว้ให้แปะนะ
เอ๊ะลำเอียงนี่นะ
เอ๊ะ อะไรนะ
ลำเอียงนี่คะ
อะไรนะ
ฮะอะไรนะ
อะไรนะ
อะไรนะ อืม ไม่ต้อง
น่ารักกันลิน
อ่ะ
เนาะ
ป่าลองกลับด้านเอาปกฝั่งหลังมาทับด้านหน้าแทนนี่ไอ้กล่องพลาสติกอะมีคนลองทำแล้ว
เพื่อเดี๋ยว อย่างเงี้ยน่ะนะ
ทำแล้วแล้วเป็นไงบ้างอะ
อืม มันจะดูเหมือนไอ้หุ่นกำลังเซ็นเซอร์กระโปรงลินอยู่หรือเปล่า
อะไรนะ
ไอ้หุ่นลองเสื้อ
ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน
กำลังเซ็นเซอร์กระโปรงลิน
เหมือนลิงกำลังเตะหุ่น
หรือลินกำลังจะเตะหุ่นลงเสื้ออะไรประมาณนี้ นี่ลินยื่นขาออกมาตรงระหว่างโต๊ะนักเรียนเลยนะ หุ่นลงเสื้อ แล้วก็มีหุ่นเซ็นเซอร์กระโปรงอยู่
อ่ะ
ช่างบ้าบอเหลือเกิน
พอเซ นเซอร์
เดี๋ยวจะ อะไรก็สู้อีนิโกะในสคูลเฟสไม่ได้อ่ะ
ถึงการ์ตูนเด็กดีแท้
EU R ให้ SR Event แปลงร่างอ่ะ
โอ้ยนั้น
ไอแถบคำพูดมึงนี่ พอดีเป๊ะเลยค่ะ
ประทับใจเหลือเกินค่ะ
แถบเซนเซอร์
ๆอ่ะแผ่นต่อไปก็เป็นนั่นแล้วใช่ไหม เป็นแผ่นที่สี่แล้ว
แซมบ้าค่ะ
เฮแซมบ้า
ว่า
แซมบ้ารอดูนันโจซังกับมิโมลินใส่ชุดนี้ได้เลย
แซมบ้า
แซมบ้า
หลังจากแกะเสร็จแล้วเราก็ต้องไปโหลดเพลงมาฟัง อ่ะ ทำไมฟังดูไม่เป็นการสนับสนุนลิขสิทธิ์
เฮ้
เรายังไม่มีเงินสั่งเลยทำไงดีอะ
นั่งแปลโดอย่างสดใส เราก็ยังไม่มีเงินสั่งเลยอะทำไงดีอะ น่าสงสารกันจังเลย
เราผลิตเงินไม่ทันแล้วนะ
เนาะ
จะทำยังไงถึงจะสามารถผลิตเงินเพื่อสั่งสินค้าติ่งได้
ต้องทำโอทีเดือนละ100 ชั่วโมงหรือเปล่า น่าสงสารจังเลยอะ
เดือน เดือนละ100 ชั่วโมงนี้โหดร้ายเกิน
ช่างสะเทือนใจ ช่างสะเทือนใจเหลือเกิน
เราเชื่อ
เราต้องรอให้มันมีงาน festive บ่อยๆนะเนาะ
บ่อยๆเหรอแพตตี้
ตายพอดี
ไม่ได้นอนแลกกับการได้เงินนะ
แลกกับการได้สินค้าติ่งสินะ
น่าคุ้มค่าเหลือเกินค่ะเหรอ
แต่
คุ้มเหรอ
ก็จะไม่ได้เล่นนี่ด้วยนะ อ้าว
เป็นนั่น
ทำไมเมื่อกี้เหมือน
เฟส
มีเสียงคำรามจากแพตตี้
อ้าว
โซลาวารุมันดูด้วย
วันนี้
โอ้ย ภาษาดูด้วยดูจากเมืองไทยไม่ได้
ป้องกัน กะเหรี่ยงอีกแล้วเหรอ
ทำไมไม่ให้กะเหรี่ยงดู
น่าสงสารจังเลยค่ะ
กะเหรี่ยงก็มีหัวใจ
วันนี้ นั่งคลีนโดจะได้แปะโด เย่ ยังขยันเหลือเกินค่ะไม่ใช่
ช่างขยันเหลือเกินค่ะ
เอ๊ะ วัด
พิธีกรรมเดิมพอรีวิวเสร็จแล้วก็ต้องเอาแผ่นมากองรวมกัน เพื่อเป็นการ
แผ่นสอง
โฆษณา
แผ่นสองช่างดีเลิศเลอ สวยงามบิ๊งบิ๊ง
สามแผ่นแล้วนะอย่าลืมสนับสนุนกันใคร
เย่
ถ้าเอามาวางเรียงกันแผ่นสองเด่นสุดเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะแผ่นหนึ่งกับแผ่นสามเป็นสีฟ้า
ทำไมอ่ะ เอ๊ะ
แล้วแผ่นสองเป็นสีเหลือง ดูโทนสีดิ เด่นสุดเลย
เดี๋ยวแผ่นสีก็จะเหลืองอีก แย่จริงอยู่ในซองแล้วไม่เห็นอีกโก
โถ
น่าสงสารโถนิโกะ
โถนี่ก็
โห
โถ
ช่างน่าเศร้าเหลือเกินค่ะ
นั่นสิ โอ้ยอยากดูอ่ะโซลามารู้อ่ะ
โอเคงั้น
นั่นมันคนป่วยนี่นะ
ขอ จบแกะห่อตรงนี้ก่อนขอบคุณมากที่มา
เย
ขอบคุณ
ร่วมติ่ง่เย้
เย้
เย
เย้
เย
เย้
เอ๊ะต้องมี teaser ปิดด้วยสิ
เอ๊ะ
แท้แท้แท้
แท้แท้แท้ แท้
แท้แท้
แท้
เอ๊ะปิดแล้ว